สวัสดีครับ อันนี้คืออะไรครับ
Frog.
ว้าวไหนไหนครับ
นี่หยังก็
Frog.
อ่า
พวกแปลว่าหยัง
Go.
มองไม่รู้เรื่องเลยแหมพูดเพราะๆออกสื่อ นี่ โอ้โห พี่เปา
มีอีกไหม
นี่ครับเป็นวิถีชาวบ้านครับต้องทำกินครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีกินครับ ยุคโควิด
ไหนตัวไหนล่ะกบอีกตัวนึงล่ะ
ถ้าจ้างเขาทำก็ไอ้นี่
ทำไมมันมีอันเดียว
อืมอืมเว้ยมันนี่กัน
ว้า
ไหนแม่ดูซิ
มาดูมีสองตัว นี่ในเนี้ยมีสองตัว
ไหน
มีสองตัว
อู้อู้
โอ้ยกูมานายแม่ลูกกูนี่เถอะเนาะ
ไหนพี่เปา
มัน
เฮ้ยน่ากลัวพี่เปา
มันน่ารักเนาะ
โอ้น่ารัก
น่ารักเนอะแม่
ชอบเหรอ
ตั้งแต่ ชอบ ชอบมันรัก
โอ้ยครับ
จะเก็บไว้
อาจับมันทั้งนั้นน่ะ พี่เปา
ไม่
เพราะอะไร
เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ไปจับ นี่นี่
แล้วไปจับ
เอาอันนี้จับ แล้วบอกว่าอันนี้มา
อืม
ลอง
โอ้ย มันสกปรก
เอาไปแล้วครับ ฝากกดติดตามเลยครับ
ช่องแบบวีอั่งเปาแล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อั่งเปาด้วยนะคะครับนี่เพื่อน
สวัสดี
ครับนี่เพื่อน
ครับ ไปไปนะครับ
น้องเป็นครอบครัว
ครอบครัวไหน
ครอบครัวนี้แหละครอบน้องทำงานก่อนนะ
มา
โอ้
มาครับโอ้โอ้โอ้มันจะเปียก
โอ้ยเนาะ
มานี่ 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 พี่เปามาใส่ชุดดีกว่าปะ
มันขาวดีเดี๋ยวนี้
ปะปะเปลี่ยนชุดดีกว่า
มันน่ะมองเฮ็ดมันก็เฮ็ดยาก
แอะมินปามาใส่ชุดดีกว่าพี่เปาอ่า
มึงใหญ่ขึ้นแล้วมึงสิเฮ็ดบ่
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ พี่เปา